สวัสดีครับ วันนี้ก็มาซ่อมนะครับ มาซ่อมเจ้าตัว ปืนยิงลมนะครับนะ ก็ตัวนี้เป็นของ Red King นะครับ เวลาสั่งต้องต้องดูตัวนี้ด้วยนะครับ นะก็มี Red King นะครับนะมี ของสองสามยี่ห้อเนี่ยนะครับนะ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ จริงๆสั่งมาผิดนะตัวนี้มันจะต้องเป็นแบบนี้ นะครับ เป็น รู้สึกจะเป็น เป็นของ หนึ่งศูนย์สองสองมั้งครับนะแต่ว่าเขาส่งตัวนี้มานะครับ เป็นสองศูนย์หนึ่งศูนย์ สองศูนย์หนึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นของอันนี้ นะ เป็นของอันอันแหลมนะครับ นะมันจะเป็นเดือยแหลมนะครับ ต่างกันนะก็ไม่เป็นไรครับ ผมต้องการซ่อมอันนี้ก่อน นะก็มาซ่อมเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ตรงนี้นะ สังเกตดูนะครับ ต้องต้องหาอะไรเขี่ยออกนะครับ คว้านออกให้หมดเลยนะ เพราะมันจะเป็นเศษพลาสติกที่อยู่นานแล้วนะครับนะมันจะกรอบแตกหมดแล้วนะครับนะ คว้านตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ตัวหนึ่งก็คว้านออกไปแล้วนะ แล้วก็ เปลี่ยนโอลิงนะครับ นะตัวนี้ เดี๋ยวเราทำไปทีละตัวดีกว่านะครับนะฮะ ก็ไล่แกะออกจากซองนี้เลยนะครับ คลิปอะไรมั้ง
เดี๋ยวค่อยตัดออก
อ่าตัวนี้นะครับนะก็เทียบนะครับ เราก็ใส่เทียบนะ เทียบก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็เปลี่ยนไปเลยครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ถอดค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ ไม่มี ไม่มีตัวนี้นะครับ ไม่มีนะเป็นอันนี้ ครับ ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับยังยังดีอยู่นะ ยังนิ่มอยู่ก็ใส่กลับไป ใช้งานต่อได้ คือเรื่องของเรื่องนะครับนะมันมันยิงครับแต่มันไม่ตีกลับ นะไม่ดีดมารับลูกนะครับไม่มา reload นะฮะ นะพอไม่มา reload ปั๊บมันก็ กลายเป็น ยิงได้ครั้งเดียวนะครับ นะตัวนี้ตัวนี้น่าจะอยู่นี่ นะครับ แล้วก็มีสปริงนะสปริงอยู่นี่ ใส่นี่ครับ จากนั้นนะครับ เราก็ ใช้โอลิงตัวนี้ โอลิงก็ยังก็ยังนิ่มอยู่นะ ยังนิ่มอยู่ครับ ยังนิ่มอยู่ผมจะใช้ตัวเดิมนะ นะเสร็จแล้วตัวที่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับก็คือตัวนี้ อ่านี่ครับถอดตัวนี้ออกมานะครับ เพื่อที่จะใส่อันนี้ นะ เรียบร้อยแล้วครับ โอเค อืมโอเคครับ อืมตอนนี้ก็ประกอบตัวนี้นะครับตัวรางใส่กลับเข้าไป อ่าแล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับ มันจะลงพอดีเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการไม่ไม่รีโหลดลูกเนี่ย มันจะแก้ได้ไหมนะ ใส่กระบอก ใส่ลูกสูบเข้าไป โอเค ไอ้ตรงนี้ครับใส่ยาก สปริงทุกเลย ใส่ยากครับใส่ยาก ใส่สักข้างนึงก่อนนะกด แล้วบรรจงมาก นะครับ
นี่
ก็หลังจากใส่ลูกไปแล้วนะ นี่นะครับ นะ ก็ย้อนกลับดีแล้วนะครับ จบปัญหาแล้วนะ นะครับแต่ว่าชุดเล็กในนี้ในในกระบอกพวกนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนเฉพาะตัวหลักๆพวกนี้นะครับ อืม เปลี่ยนได้ครับ ไอตัวยาวเนี่ยมันต้องลมแรงๆครับถึงจะยิงได้ อืม เนี่ยนะครับถ้าตัวยาวเนี่ยนะครับมันต้องลมแรงๆนะฮะถึงจะยิงได้นะครับถ้าลมเบานี่ยิงไม่ไปเลยนะครับยิงไปก็จะเข้าเงี้ยเข้าแบบเนี้ย เนี่ย นะจะค้างอยู่ครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับนะ ก็ เหมาะสำหรับยิงพวกนี้ นะ ยิงถ้าถ้ายิงตัวสั้นนะสบายครับนะแต่ถ้ายิงตัวยาวนี่อาจจะต้องใช้ลมแรงๆนิดนึง นะ อันนี้ลมผมถังลมผมเล็กนะครับก็เลยลมก็เลยเบา ขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ ยังมีติดขัดนิดหน่อย ติดขัดนิดหน่อยก็น้ำมันครับ บางทีมันฝืดนะ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะอย่างที่บอกนะครับถ้ายิงตัวยาวเนี่ยอาจจะต้องใช้ลมแรงๆนิดนึงแต่ถ้ายิงตัวสั้นเนี่ยไม่ต้องแรงมากก็ได้ครับถังเล็กก็เอาอยู่ขอบคุณครับ